ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน พญานาคแผ่พังพานพ่นพิษ หลวงปู่ชอบท่านบอก มีครั้งหนึ่ง องค์ท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พาลูกศิษย์เที่ยววิเวก ท่านบอกครั้งนี้คือครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่องค์ท่านหลวงปู่มั่น พาลูกศิษย์เที่ยววิเวก ลูกศิษย์พระเณรและฆราวาสติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่นออกจากเมืองพร้าว 40 กว่าองค์ ระหว่างทางมีพระเณรตามเข้ามาสมทบกับคณะองค์ท่านหลวงปู่มั่นอีกจำนวนร่วม 80 องค์ จนหลวงปู่มั่นท่านจัดกองกรรมฐานขึ้น 3 กอง เพื่อไม่อยากให้ชาวบ้านเดือดร้อนลำบากดูแลพระเณรในเรื่องภัตตาหารและที่พัก ตอนออกจากเมืองพร้าวหลวงปู่ชอบท่านติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่น พอมีพระเณรตามมาสมทบกับคณะขององค์ท่านเพิ่มมากขึ้น องค์ท่านหลวงปู่มั่นจึงให้หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ตื้ออาจารธโม หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่เกตวันนาโก เป็นกองหน้าสำรวจเส้นทางเที่ยววิเวก ที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นให้เดินทางล่วงหน้านั้น เพราะครูบาอาจารย์ทั้งสี่ท่าน หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่แหวน หลวงปู่เกต พวกท่านเป็นพระกรรมฐานกองทัพธรรม ผู้ไม่หวั่นต่อความยากลำบาก หน้าแล้งปีพุทธศักราช 2480 องค์ท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พาลูกศิษย์ออกฝึกเที่ยววิเวก แถบป่าเขาเขตอำเภอพร้าว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งนั้นมีพระเณรและตาผ้าขาวติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่น เที่ยววิเวก 40 กว่าองค์ หลวงปู่ชอบ ท่านเป็นหนึ่งในจำนวน 40 กว่าองค์ที่ติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่นไปเที่ยววิเวกในครั้งนั้น เพื่อนสหธรรมิกของท่านติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่นเที่ยววิเวกครั้งนั้น มีหลวงปู่พรหมจิระปุญโญ หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ตื้ออาจารธโม หลวงปู่แหวนสุจินโน และรูปอื่นๆ องค์ท่านหลวงปู่มั่นพาลูกศิษย์เดินทางมาถึงบึงแห่งหนึ่ง ระหว่างอำเภอพร้าวมาอำเภอเชียงดาว องค์ท่านหลวงปู่มั่นพาลูกศิษย์หยุดพักทางทิศเหนือของบึงแห่งนี้ องค์ท่านให้พระเณรเลือกที่พักตามอัธยาศัย หลวงปู่ชอบท่านเลือกต้นแหน ต้นสมอพิเภกเป็นที่แขวนกลด หลังจากจัดแจงที่พักของตนเองแล้ว ท่านเข้าไปดูบริขารและที่พักขององค์ท่านหลวงปู่มั่น ว่าหลวงปู่ตื้อท่านจัดการเรียบร้อยแล้วหรือยัง ท่านช่วยหลวงปู่ตื้อจัดแต่งที่พักให้องค์ท่านหลวงปู่มั่นเสร็จ องค์ท่านหลวงปู่มั่นบอกหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ตื้อว่า ท่านชอบท่านตื้อ ให้พวกท่านไปบอกหมู่คณะทุกองค์ อย่าพากันบริโภคน้ำทางด้านทิศเหนือของบึงแห่งนี้เป็นอันขาด ถ้าใช้น้ำให้พากันไปใช้ทางด้านทิศใต้ของบึง น้ำทางทิศเหนือมันมีพิษ ถ้าใครไปอาบไปกินจะเจ็บป่วยได้ ที่บึงแห่งนี้มีพญานาคแผ่พังพานพ่นพิษคลุมน้ำในบึงไว้ครึ่งหนึ่ง ให้ท่านชอบท่านตื้อ ไปบอกหมู่คณะทุกองค์ที่อยู่ที่นี่ อย่าพากันประมาทนิ่งนอนใจเป็นอันขาด ถ้าประมาทแล้วจะเป็นอันตรายต่อร่างกายและชีวิตของตนเองได้ พวกท่านไปบอกพระเณรให้พากันอยู่อย่างสงบ เหมาะสมตามสมณวิสัย ผู้ประพฤติตนในพระธรรมวินัย ให้พระเณรเราพากันแผ่เมตตาให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของหนองบึงแห่งนี้ให้มากๆ ท่านชอบกับท่านตื้อช่วยเป็นหูเป็นตามือเท้าให้เราด้วย ท่านชอบคอยเป็นหูในตาใน เฝ้าระวังสอดส่องพฤติกรรมความคิดของพญานาคตัวนี้ช่วยเรา ท่านตื้อคอยกำกับดูแลพระเณร อย่าให้ประพฤตินอกลู่นอกทางด้วยอาการคะนอง พญานาคตนนี้ มานะทิฐิมันแรงไม่ธรรมดา เราพิจารณาดูแล้ว ถ้าเราวางเฉยไม่โปรดหรือกำลาบมานะทิฐิ พญานาคตนนี้ ต่อไปพญานาคตนนี้จะสร้างบาปกรรมกับมนุษย์และสัตว์ให้เดือดร้อน มันจะเป็นกำหนักที่ทำให้เขา ตกนรกอบายภูมิได้ เรามีวาสนาเคยสงเคราะห์กันกับพญานาคตนนี้มาก่อน ชาติสุดท้ายแล้วที่เราจะได้โปรดสงเคราะห์เขา หลวงปู่ชอบเรียนถามองค์ท่านหลวงปู่มั่นว่า พญานาคแผ่พังพานพ่นพิษใส่น้ำในบึงนี้เพื่อต้องการอะไร องค์ท่านหลวงปู่มั่นว่า พญานาคเจ้าของบึงแห่งนี้ เขาไม่ต้องการให้พวกเรามาพักอยู่ที่นี่ เขาเกรงพวกเราจะมาข่มเหงแย่งชิงเอาสถานที่แห่งนี้ไป เขาจึงอวดฤทธิ์สำแดงเดชพ่นพิษใส่น้ำในบึง ถ้าพวกเราไปใช้น้ำในบึงจะเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วพากันหนีไปจากที่นี่ เพราะโทสะจริตของพญานาคตนนี้ จิตเขาจึงคิดไปในทางบาป เมื่อทราบเหตุของเรื่องแล้วหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ตื้อจึงนำความที่องค์ท่านหลวงปู่มั่น สั่งกำชับไปแจ้งแก่หมู่คณะให้ทราบโดยทั่วกัน เรื่องใดที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสั่ง อย่าพากันฝืนทำเป็นอันขาด เพราะจะเกิดอันตรายจากพิษภัยของพญานาคตัวนี้ได้ เมื่อทราบเรื่องแล้ว พระเณรทุกรูปต่างพากันสำรวมในจริยวัตรของตน หลวงปู่ชอบ ท่านสังเกตดูพระเณรองค์ใดที่มีภูมิธรรม ท่านจะสำรวมนิ่งเฉย ท่านใดที่ยังไม่มีหลักจิตหลักใจ จะแสดงอาการหวาดกลัวออกมาให้เห็น ท่านว่า สถานที่ภายนอกอึมครึม ดิบเถื่อน ดูน่ากลัว ทำให้เจ้าหัวจัวเณร ผู้จิตใจไม่เข้มแข็ง เกิดอาการเกรงกลัวในสถานที่ เวลาส่งน้ำองค์ท่านหลวงปู่มั่นจะให้พระเณรไปส่งน้ำพร้อมกับองค์ท่าน ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา องค์ท่านจะดูแลได้ทัน หลวงปู่ชอบท่านว่า อันตรายจากสิ่งลึกลับที่นี่ไม่ธรรมดา ครั้งนี้เราเห็นท่านอาจารย์ใหญ่มั่นออกโรงใช้ฤทธิ์ปกป้องลูกศิษย์ของท่าน พ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านรู้อะไรสำคัญไม่สำคัญ ตอนนั้นเราคาดเดาใจท่านไม่ได้ ท่านสั่งให้ทำอะไรเราก็ทำตามที่ท่านบอก ความรู้ของท่านอาจารย์มั่นเป็นหนึ่งไม่มีสอง ความรู้ของท่านอาจารย์ใหญ่ ลึกซึ้งละเอียดละออมาก ผ่านไป 2-3 วัน อาจารย์ตื้อชวนเราไปขออาสาท่านอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ตื้อท่านจะปราบทรมานมานะทิฏฐิพญานาคตนนี้ เราไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ตื้อ เราบอก ท่านตื้อใจเย็นๆ อยู่ซื่อๆ ให้เชื่อในบุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา องค์ท่านต้องมีเหตุผลลึกซึ้งกว่าพวกเราอย่างแน่นอน พวกเราเป็นลูกศิษย์ อย่าหาฤทธิ์เทียมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อาจารย์ตื้อท่านฟังคำเรา ท่านเลยไม่ฝืน ที่จริงแล้วลำพังจะปราบพญานาคบึงหนองตนนี้ อาจารย์ตื้อท่านก็ปราบได้ เราก็ปราบได้ ฤทธิ์พญานาคมันแค่บุญญาฤทธิ์เกิดจากบุญที่ตนเองบำเพ็ญมา ฤทธิ์พวกนี้เป็นฤทธิ์ชั่วคราว ฤทธิ์พระอริยะเจ้าเป็นฤทธาวิมุตถาวรเหนือโลกสงสาร กำลังฤทธิ์อิทธิวิธีจึงแรงกว่ากัน พญานาคเทวาพอสิ้นภพชาติ บุญญาฤทธิ์นั้นก็สิ้นไปด้วย เหมือนกันกับผู้ว่า พอเกษียณไปแล้วก็สิ้นซึ่งอำนาจในการให้คุณให้โทษผู้อื่น ฤทธิ์วาสนาสิ้นแล้วสิ้นเลย ฤทธิ์โลกุตระสิ้นชาติขาดขัน ยังเหลือปาฏิหาริย์ไว้ให้โลกรู้เห็น วันต่อมาเรากับอาจารย์ตื้อพากันส่งน้ำให้ท่านอาจารย์ใหญ่อยู่ริมบึง ความคิดอาจารย์ตื้อเกี่ยวกับพญานาคตนนี้ไปกระทบจิตท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านอาจารย์ใหญ่บอกท่านตื้อ ถ้าเราจะให้ท่านกำราบพญานาคตนนี้ก็ได้ แต่วาสนาของท่านทำได้แค่ข่มฤทธิ์ปราบเขาได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ใช้กำลังเอาชนะมานะบุคคล มันชนะได้ไม่ถาวร ถึงท่านจะปราบเขาได้ด้วยฤทธิ์ แต่ท่านโปรดเขาด้วยธรรมไม่ได้ วาสนาท่านกับเขาไม่ได้สงเคราะห์กันมาทางโปรด เรารู้ในใจของเราว่าจะทำอย่างไรกับพญานาคตนนี้ เรื่องนี้เราจะจัดการเอง ขอท่านเป็นกำลังภายนอกให้เราก็พอ พอองค์ท่านหลวงปู่มั่นแจ้งเรื่องวาสนาสงเคราะห์ให้ฟัง หลวงปู่ตื้อฟังท่านก็สิ้นสงสัย หลวงปู่ชอบท่านว่า เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นพญานาคพ่นพิษ พิษของพญานาคไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ท่านว่าพิษของพญานาคเป็นเหมือนดังเปลวเพลิงที่ลุกไหม้เหนือผิวน้ำ ไม่ต่างอะไรกับเปลวไฟที่ลุกไหม้เหนือน้ำมัน ท่านสังเกตดูสัตว์ที่อาศัยอยู่รอบบริเวณบึงแห่งนี้ จะไม่มีสัตว์ตัวไหน ลงไปกินน้ำในบึงนี้เลย โดยเฉพาะพวกลิง มันจะไม่กินน้ำในบึงนี้ เวลาพวกมันเข้าไปใกล้บึง จะมีอาการตื่นกลัวอย่างผิดปกติ ถึงกับร้องเจี๊ยก ขี้แตกเยี่ยวราดออกมาให้เห็น เหมือนว่ามันกลัวสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ใต้บึงหนองแห่งนี้ พญานาคมานะทิฐิ เฝ้าดูองค์ท่านหลวงปู่มั่นและพระเณรด้วยความขุ่นข้องหมองใจ ที่เห็นพระเณรพากันมาปฏิบัติ อยู่ในเขตที่ตนเองเป็นเจ้าหนองจอมบึง หลวงปู่ชอบ ท่านกำหนดดูจิตของพญานาคตนนี้อยู่เนืองๆ ท่านบอกพญานาคตนนี้มีโทสะเผาใจตลอดเวลา แต่ไม่กล้าทำอันตรายองค์ท่านหลวงปู่มั่นและพระเณร เนื่องจากเกรงในบารมีองค์ท่านหลวงปู่มั่น จึงได้แต่แสดงฤทธิ์แสดงเดชพ่นพิษใส่น้ำในบึงนี้ เพื่อเบียดเบียนพระเณรและองค์ท่านหลวงปู่มั่นในทางอ้อม หลวงปู่มั่นท่านทำเหมือนไม่สนใจในพญานาคตนนี้ ท่านทำเหมือนไม่ทราบว่าที่บึงแห่งนี้มีพญานาคมาพ่นพิษเอาไว้ ความจริงแล้วองค์ท่านทราบด้วยญาณวิถีทุกขณะจิตที่พญานาคตนนี้คิดอะไรอยู่ องค์ท่านพาพระเณรสวดมนต์บทขันธปริตสูตร หรือที่รู้จักกันในนามบทสวดวิรูปักเข ซึ่งเป็นมนต์แผ่เมตตาเจริญไมตรีเป็นมิตรกับพญานาคทุกตระกูล ตลอดจนสัตว์อสรพิษทั้งหลาย กระแสเมตตาที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นและพระเณรแผ่ออกไป ทำให้พญานาคเจ้าทิฐิ จิตเย็นอ่อนโยน มานะทิฐิที่ครองใจพลอยอ่อนโยนตามกระแสเมตตาธรรม แต่ยังคงลวดลายทิฐิที่เป็นใหญ่ในสถานที่ จ้องจับผิดคิดตำหนิองค์ท่านหลวงปู่มั่นและพระเณร ตามนิสัยอันธพาลที่ตนเองได้รับการเพาะบ่ม จากกิเลสผู้เป็นพ่อแม่ทางทุกขาธรรม สั่งให้ดำรงคงไว้